สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมามื้อนี้มากินข้าวกับยายจันหอม ยายจันหอมได้ข้าวได้กับข้าวยายจันหอมผัดกะเพราจ้ะ ผัดกะเพราหน่อไม้ดอง มาจ้าแซ่บๆนำยายจันหอมจ้าสู่ผู้สู่คน หิวข้าวแฮงหลายพี่น้องหาแต่มาจากข้างนอกจ้ะ หาแต่มาจากข้างนอก มากับฟ้าวมาเฮ็ดกับข้าวเลยพี่น้องข้าวงายเด้เนี่ยยายจันหอมกินข้าวเที่ยเดียวจ้ะพี่น้อง ยายจันหอมกินข้าวเที่ยเดียว ฟ้าวว่าซั่นย้านมาบ่ฮอดบ้านย้านบ่ทันหมู่ <laughs> มาพี่น้องเบิ่ง แซ่บอยู่พี่น้อง ยายจันหอมไปซื้ออัน เอ็นแก้วมาพี่น้องเอ็นแก้วยายจันหอมไปร้านไทยมื้อนี้ ยายจันหอมไปร้านไทยไปซื้ออัน เดี๋ยวยายจันหอมหาผักกัน บักอย่างเผ็ดจี๊ดเลยจ้ะทุกคน เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลย ยายหอมก็มีหัวหอมกินกับพร้อมเลย หอมนี่บักแตง ไม่สลัด ไปได้หน่อไม้ดองมาทุกคนไปได้หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง อยู่ร้านไทย ทันสมัยซุมื้อนี้มีเบิดซุแนวพี่น้องเอ้ย ยายจันหอมไปได้อัน เผือกมาสิมาเฮ็ดใส่ซาลาเปาคือยายจันหอมว่าล่ะสิมาเฮ็ดใส่ซาลาเปาได้เผือกมาจ้ะ จ้ะเผือก แล้วก็ กำลังนึ่งฟักทองทุกคน ฟักทอง นึ่งอยู่พุ่นอันนี้ไว้ถ้าแกงอ่อมพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าแม่ใจลาวสิมาเล่นนำ แล้วสิต้มแซ่บ ยายจันทร์หอมได้ดีมาแต่เมืองไทยพี่น้องเอ้ยสิต้มแซ่บแซ่บแซ่บสลองสลอง <laughs> อยากให้ FC มาได้นำทุกคนอยู่ให้มันอยู่เมืองไทยยายจันทร์หอม ไปหาเบิดทุกคนเลย <laughs> หิวข้าวแฮงหลายพี่น้อง ตอนนี้หิวข้าว บักแตงกินกับขนมเส้นเหลียมันเลยเป็นขลอแค่แหละทุกคน <laughs> ยายจันทร์หอมก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะแม่นบ้านเฮานี่โยนถิ่มโลดเด้เนาะแม่นบ่ บักแตงหน่วยหนึ่งเนี่ย 25 25มันก็เป็นเงินเท่าใดอะฮะ หลายบาทอยู่พี่น้อง 100เนาะเป็นร้อยอยู่บักแตงหน่วยหนึ่ง 25ประมาณ80กว่าแล้วพี่น้อง นั่นข้อยสิกัดปาปริก้าให้เบิ่ง กินแทนผัก แต่ว่าเนี่ย ยายจันทร์หอมผัดหลายอยู่จ้ะพี่น้อง ยายจันทร์หอมตักออกมาหน่อยเดียว สลัดแซ่บแซ่บพี่น้อง ยายจันทร์หอมกินข้าวเทื่อเดียว นี่ก็บ่าย สิบ่าย 3 แล้วพี่น้อง นี่คือข้าวงายยายจันทร์หอมเด้
Both mother and calf fall to the deadly pack. But despite their success, the clan's proximity to rival territory makes them nervous. Serious injuries. They eat through the sheep, dismembering the carcasses in minutes. Their powerful jaws crush down with around 4,000 newtons of force, tearing through bone and flesh with ease. Despite the feeding frenzy, the hyenas are anxious to avoid being discovered by their rivals. They try to drag the kills back into their own territory before they are spotted. The move comes too late. A territorial patrol from a rival clan has come to investigate. The scouts approach with caution as the intruding clan braces for a fight. Tensions are high on both sides. A few scouts try to approach the kill, but the intruders chase them off. The scouts are grossly outnumbered.
The work in this fight is But this battle isn't over yet. The scouts will return with reinforcements. For hyenas, their power often lies in their numbers. For the headhunter, their first rule of survival.
ทำคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคน ยายจันทร์หอมฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจยายจันทร์หอมแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคนขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ
These are the masters of cooperation.
ก็ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง
Bodies will band together, running up to 3 miles to wear their prey down.
บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
But they don't stand.